ในปีแรกๆนะที่ผมทำงานพัฒนาองค์กรนะครับผมเป็นคนแรกๆเป็นคนแรกๆในเมืองไทยนะครับที่ทำเรื่อง5 สที่นี่ทำ5 สหรือยัง ทำ5 สยังนั่นผมถึงว่าหาสายแจ็คไม่เจอนะครับ5 สเนี่ยนะครับเป็นกระบวนการพื้นฐานเบื้องต้นทุกองค์กรต้องทำ ทุกวันนี้หาเอกสารภายในกี่นาทีเจอครับ เวลาหาเอกสารแต่ละฉบับกี่นาทีเจอ อุบของหาย1ชิ้นหากี่นาทีเจอครับ20รู้ไหมครับว่าทุกวันเนี่ยผมมาตรฐานของผมอะหาเอกสาร1ฉบับนะครับสมมุติไม่ต้องบอกว่าหาใบลาของพี่ก้านกองหน่อยซิ40วินาทีต้องเจอ หาประแจเบอร์20หน่อยซิ40วินาทีต้องเจอ จากเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วผมทำ5นาทีเจอนะแต่เดี๋ยวนี้40วิเจอ กระบวนการพัฒนาองค์กรเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นอย่างนี้พัฒนาองค์กรให้เป็นระบบทำงานให้เป็นระบบ ตอนไปปีแรกๆนะผมเป็นคนทำนะแล้วตัวอย่างมันไม่มีด้วยนะเพราะว่าสมัย20กว่าปีที่แล้วจะหาตัวอย่างที่ไหนดู5 สมันเป็นทฤษฎีของมันเป็นทฤษฎีและวิธีปฏิบัติของประเทศญี่ปุ่นเราก็เอาตำราญี่ปุ่นมาอ่านแล้วก็มานั่งทำไปขอดูโรงงานใหญ่ๆเขาก็ไม่ให้ดู ทำกันนะครับ บางคนมันต่อต้านนะมันบอกว่ามันทำไม่ได้หรอกมันยาก ไปเดินตรวจพื้นที่กันนี่มันต่อยต่อยกันเลยนะมันไม่เอาอ่ะมันต่อยกันเลยนะแค่เขาตั้งต้นว่าฉันทำไม่ได้ก็จบเฮแล้วจนกระทั่งนะครับปัจจุบันเนี่ย5 สที่ผมไปตั้งต้นให้กับบริษัทนั้นปัจจุบันนี้บริษัทนั้นได้รับรางวัล5 สดีเด่นแห่งประเทศไทยเป็นบริษัทที่มีระบบที่ดีเป็นระดับต้นๆของประเทศและเป็นบริษัทที่ใครๆก็อยากเข้าไปทำงาน